อันนี้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำขนมโป้งเหน่ง จดสูตรได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูขนมโป้งเหน่งกินกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นขนมโป้งเหน่งนะคะ เป็นขนมที่เด็กๆชอบทานมาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ น่ากินไหม เริ่มแรกนะคะ เราก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้า ใส่ผงฟู ร่อนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ร่อนแป้งแล้วก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาผสมไข่ ตีไข่ให้ขึ้นฟูนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาล กับเกลือลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลกับเกลือและไข่ละลายรวมกันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ค่อยๆใส่นะ ใส่นมสดนะคะ ลงไป ค่อยๆใส่เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน คนให้ส่วนผสมละลายดีแล้วนะคะ ดูเนื้อแป้งนะ เนื้อแป้งก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลา ลงไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอม จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นำแป้งนะคะมาเทกลับไว้ใน ชามใหญ่ๆ หลังจากผสมแป้งเสร็จนะคะ เราก็จะนำแป้งไปใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก่อนนำมาทอด เตรียมไส้กรอกนะคะสำหรับเป็น ไส้ของขนมนะคะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ เตรียมน้ำมันสำหรับทอดนะคะ เราก็จะทอดในหม้อ เพราะว่า เขาต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เวลาทอด ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อแป้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้พักไว้ 20 นาที ส่วนอันนี้ก็เป็นไส้กรอกที่เราจะ นำมาทอดนะคะ เวลาทอดเราก็จะจุ่มไปแบบนี้ค่ะ เนื้อแป้งสวยเห็นไหมคะ มาเริ่มทอดกันเลยค่ะ ชุบแป้งบางๆนะคะ จากนั้นเราก็นำมาทอดนี้ค่ะ ทอดให้ด้านในสุกนะคะ สีก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็ลุกขึ้นยกขึ้นมานะคะ เพื่อจะนำไปพักให้หายร้อน นี่นะคะ พักไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือชั้นที่1หลังจากพักไว้ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เราก็นำมา ทำชั้นที่2นะคะ นี่นะคะ ชั้นที่2จุ่มครั้งที่3นะคะ ชั้นที่3เราสามารถทำขนาดตามที่ต้องการได้เลยนะคะ โห น่ากินมากค่ะ สวยเลยพอดีเลย เราจะทำ4ชั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ชั้นที่3จุ่มลงไปจะเป็นครั้งที่4นะคะ อันนี้ต้องทำอันเดียวแหละ มา เสด็จบางๆ จะได้เป็นทรงสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ขนมโป้งเหน่งของเรา เราจะทำแค่4ชั้นนะคะ น่ากินไหมเดี๋ยวประดิษฐ์น้ำมันก่อน เสร็จแล้วทำให้ลูกชายทานนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกอันที่เย็นๆ อร่อยไหม อร่อยไหม อันนี้คือเนื้อด้านในนะคะ นุ่มกรอบฟู เราทำทั้งหมด4ชั้นนะคะ รสชาติอร่อยเลยอ่ะ
ชอบนะวะ ชอบ
ชอบเลย
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ very good
Very good บายบายก่อน
บ๊ายบายครับอย่าลืมนะครับ
บายบายครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ เอาลูก อร่อยไหมบอกมามี่หน่อย ลูกชอบไหมครับ เดี๋ยวมามี่ป้อนให้ค่ะ ลูกยังเด็ก ลูกกินไม่ได้ ลูกยังถือเองไม่ได้นะ ชอบมากเลย บ๊ายบาย